สวัสดีครับ Torpenguin ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโอกาสของธุรกิจอาหารไทยในต่างประเทศ หลายๆ คนเวลาทำธุรกิจก็อยากจะขยายธุรกิจไปต่างประเทศถูกไหมโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับวัตถุดิบอาหาร ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะนึกถึงการขยายไปยังประเทศแถบยุโรป อเมริกา หรือเอเชียตะวันออกพวกจีนเกาหลีญี่ปุ่น เพราะว่ามีประชากรเยอะ แล้วก็เป็นกลุ่มประเทศที่พวกเราคุ้นเคยกันดี แต่ถ้าเกิดผมบอกว่ามันมีโอกาสอีกหนึ่งประเทศที่เราไม่ค่อยได้นึกถึงแต่ผู้เล่นน้อยเป็น Blue Ocean ประเทศนั้นคือ Kazakhstan ผมเชื่อว่าหลายคนคงงงว่าไอ้ประเทศ Kazakhstan มันอยู่ส่วนไหนของโลกกันวะ Kazakhstan เขาอยู่ระหว่างเอเชีย แล้วก็ยุโรป แล้วก็ติดกับรัสเซียด้วย มันเป็นประเทศที่เหมือนลูกครึ่งอ่ะเขาเลยไม่ได้เรียกว่าเป็นอยู่ในภูมิภาคเอเชีย หรืออยู่ในภูมิภาคยุโรปเขาบอกว่ามันเป็นยูเรเชีย พอดี partner ของผมเนี่ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งเขามาเป็น co-ซี อี โอ ของบริษัทผมเนี่ยเขาเป็นเขยของ Kazakhstan คือแฟนเขาเป็นคน Kazakhstan มันทำให้ตลอดหลายเดือนที่เราทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแกพยายามเป่าหูเรื่องธุรกิจใน Kazakhstan ว่าเฮ้ยมันโอกาสเยอะมาก แกไปทำแล้วมัน work มากมีคนนู้นคนนี้ไปขยาย จนวันนี้เขากำลังจะจัดอีเวนท์ที่เกี่ยวกับการ matching ของ Food Business กับ Kazakhstan วันนี้ผมเลยพามาคุยกับแฟนแก ซึ่งเป็นเหมือนประธานสมาพันธ์คาซัคไทย เราจะมาคุยกันว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วมีความฝันอยากส่งออกเนี่ยทำไมควรพิจารณาประเทศ Kazakhstan จะบอกว่าทริปที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ยผมไปด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากมารู้จักพูดคุยกันก็มาเจอกันในทริปได้
I am from uh, Kazakhstan, but now I live in Thailand for ten years because I'm married with a Thai man. Uh,
Which is he
yes, which is Penang. <laughs> Kazakhstan is a very beautiful country. Of course, every country is beautiful by its own uh, nature and beauty, uniqueness. Uh, Kazakhstan is number nine by the territory around the world. Uh, it's the biggest, uh, biggest in Central Asia. I would say some continent is in the Europe and some is in Asia. So we call our uh, area Central Asian country. So that's why we call Central Asia or Eurasian countries.
ยูเรเชีย
So even the people, even the, I would say a bit their culture, we are uh, adapted for Europe and Asian culture as well. You can see both in our country.
วันแรกที่พี่หนึ่งไป Kazakhstan น่ะนานแค่ไหนแล้วพี่ แล้ววันนั้นน่ะรู้เห็นภาพ Kazakhstan เป็นยังไง
ก่อนไปนึกนึกถึงอัฟกานิสถาน ไปครั้งแรกเนี่ยก็เอ๊ะจะแบบดูแล้วสงครามสงครามไหมไม่ไปแล้วเหมือนยุโรปอากาศดีต้นไม้เยอะธรรมชาติสวยคน welcome ค่าครองชีพไม่แพงแอลกอฮอล์ถูกที่นู่นเนี่ยเนื้อสัตว์และผักเป็นออร์แกนิกเป็นเรื่องเป็นเรื่องใช่เพราะว่าคนน้อยที่ใหญ่
อ๋อเหรอปกติ เราเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจของคนไทยบ้าง เพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เวลาเราจะขยายธุรกิจไปต่างประเทศ โดยเฉพาะบริษัทที่ทำธุรกิจส่งออกอยู่แล้วเนี่ย เขาจะนึกถึงอะไร ยุโรป อเมริกา หรือว่าจะเป็น เอเชียตะวันออกถูกไหมญี่ปุ่น เกาหลี จีน ไม่เคยมีใครนึกถึง Kazakhstan อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน มันมีโอกาสอะไรอยู่บ้าง
ต้องบอกว่าโอกาสมันเยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่เป็น landlocked นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ออกจากโซเวียตมาในช่วง สามสิบ ปีเนี้ยคือจริงๆของในคาซัคที่มีของจากเอเชียของจากประเทศไทยมี แต่ว่าผ่านมาทางมอสโกแต่ไม่เยอะนะฮะ แล้วมันอ้อม ทีเนี้ยผู้ประกอบการในคาซัค request สินค้าไทยเยอะมาก รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตในอุซเบกิสถานด้วย ต้องการ Thai corner ต้องการสินค้าจากไทย ต้องบอกว่า report ที่ทางท่านทูตแจ้งมานะฮะนักท่องเที่ยวอันดับ สี่ ที่ภูเก็ตปีที่แล้วและปีนี้คือ Kazakhstan คนเราไม่เยอะแต่มาเที่ยวไทยเยอะมาก แล้วก็อาหารไทย popular ในที่นู่น
Why Kazakhstan people love Thailand and Thai food?
Uh, first of all, they like islands because, uh, as uh, Pinang mentioned, uh, we are landlocked country, so we have only Caspian Sea and uh, we have beautiful lakes. But the big sea and ocean is, all, of course, also one of the destination people would love to travel. And uh, exotic fruit, the fruit uh, that we don't have in our countries, uh, especially like uh, mango, uh, mangosteen, longan, and et cetera, right? So they can come here, try the fruits and food that is not available in Kazakhstan. So that's the reason that they come here to travel, is because of the sea, uh, beautiful beach, nice resort, and hospitality. I would say in Kazakhstan, most of restaurants in Kazakhstan, yeah, there are some specific restaurants that they are only cook Thai food. But most of the, I would say fifty percent of restaurants in the one city, in Almaty, I will take one city only. In Almaty, it's a,
Almaty is, is the capital of
it's an old capital of Kazakhstan. Now is the capital Astana. And in this Almaty, I will talk about Almaty. The fifty percent of the restaurants, they have in their menu Tom Yam Goong.
Huh?
Yes. Even though it's not Thai restaurant, it's just like a bar or lounge or some kind of the cafe or restaurant.
They also have.
And, uh, uh, they have in their menu Tom Yam Goong. And this Tom Yam Goong is served with the rice. The taste of Tom Yam Goong in Thailand is really the best. So
Totally different in your country.
yes, of course, because in Kazakhstan there are not much ingredients that is available to cook the real recipe.
นี่คือ opportunity เพราะว่า flavor มันไม่ใช่ ผมเคยไป สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เจ้าของร้านอาหารไทยแบบชื่อไทย Restaurant เจ้าของคือคนอุซเบกิสถาน แม่ครัวเป็นคนลาว ไม่ได้คนไทย ไม่ได้คนคาซัค รสชาติไม่ใช่ แล้วเราไปมาบ่อยๆเนี่ยเรารู้ว่าไทยอ่ะ popular แต่สิ่งที่นำเสนอมันไม่ใช่ไทย แปลว่าเครื่องปรุงที่เราส่งไปอ่ะอาจจะไม่ได้มีส่งไปหรือส่งไปในตัวที่มันไม่ใช่ เพราะอย่างที่เรากำลังจะทำทำทริปไป matching เนี่ยเรามีเรามีไทย flavor เรามีซอสไทย เรามีน้ำพริกเผาอะไรเงี้ยไปเนี่ยคนคาซัคจะได้กินรสชาติไทยๆละ
So right now, what are you looking for in terms of ingredient or the type of food?
I think uh, as there are plenty of restaurants opening uh, and Thai, Thai lifestyle, I would say, is become very popular in Kazakhstan or Central Asia.
Uh, I think to bring the right products for the business people in Kazakhstan, to link them with the right producers from Thailand, uh, to get the right product, products to deliver to Kazakhstan. Like as Pineng mentioned, the taste is totally different, right? It's not same like a Thailand. Uh, of course, they adapt a little bit maybe, but anyway, uh, one of the options why the taste is different because of the ingredients. We don't have enough sauces. We cannot uh, have enough herbs for cook the real Thai dish menu. So I think all the Thai food uh, that will be presented to Kazakhstan or Central Asian market, it can be very popular fast because most of Kazakh people already traveled. I, I would say like sixty percent maybe have been in Thailand already, not once, maybe twice.
เรามองเห็นโอกาสทางด้านธุรกิจร้านอาหารยังไงบ้างอะครับ
ดูจากความนิยมนะครับของคนคาซัคที่มาเที่ยวในไทยแล้วเที่ยวยาวแล้วกำลังการซื้อสูงเนี่ยโอกาสเกี่ยวกับอาหารไทยเยอะมาก แล้วก็เราก็มี request จากทางคาซัคมานะครับ ทั้งต้องการจะเป็น importer แล้วก็ต้องการจะเปิดร้านอาหารไทย มีใครต้องการจะขายแฟรนไชส์ไปที่นู่นบ้าง แต่ทีนี้การจะไปเปิดร้านอาหารเนี่ยมันประกอบไปด้วยโมเดลของเรื่องร้านอาหารกับ ingredient ต้องเอา ingredient ไปก่อน ทีนี้ในเรื่องเรื่องของ ingredient ก็มี opportunity เพราะว่าเราได้ request จาก Carrefour ที่อุซเบกิสถาน หรือว่าได้ request จากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ Kazakhstan ว่าอยากจะทำ Thai corner ถ้าเขาอยากทำ Thai corner เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะรวมสินค้าเนี่ยขึ้นตู้คอนเทนเนอร์เดียวกันแล้วไป
ก็แสดงว่าจริงๆ มันไม่ได้เฉพาะเจ้าใหญ่เท่านั้นที่ผลิตวัตถุดิบแล้วส่งไป จริงๆ เอส เอ็ม อี ที่สามารถทำสินค้าที่เกรดส่งออก สามารถเข้าไปที่ Kazakhstan ได้เลย
จริงๆ แล้วการรวมพลังกันไปสำคัญกว่า แต่เอาจริงๆ อย่างยกตัวอย่างอย่างเบียร์ไทย หรือพวกซอสไทยหลายๆ ตัว หรือแม้กระทั่งสบู่บางยี่ห้อนะฮะ คนคาซัคซื้อกลับเยอะมาก เป็นอะไรที่แบบน่าไปเปิดตลาดมาก มี demand
และในมุมของธุรกิจร้านอาหารน่ะเขาทำธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถขายแฟรนไชส์ไปให้คน Kazakhstan เปิดได้ไหมครับ
ผมสามารถช่วยทำ matching ได้ ให้ไปเจอผู้ประกอบการร้านอาหารที่นู่น ที่เขาทำร้านอาหารเป็น แล้วเขารู้บริบทในพื้นที่ อย่างเช่นรู้เรื่องการเช่า การจ้างงาน การจัดการเรื่องกฎหมาย แล้วเราไปจอยกัน จริง ๆ แล้วเราเอา know how กับการ supply ไปก็น่าจะพอ ผม recommend ว่าไม่จำเป็นต้องไปลง operation เอง เรามีแบรนด์ เรามีสูตร คนที่นู่นรู้ว่ามีตลาดแล้วเขาเซิร์ฟกันเองได้ ผมว่าเราไป train ดีกว่า เราอาจจะส่งคนไทยไปใน level ของ management เราอาจจะไปทำครัวกลาง อย่างเงี้ยน่าจะ work ส่งซอสไป ส่งเครื่องปรุงไป จริง ๆ ซอสบ้านเราเนี่ย หลาย ๆ เครือเนี่ยทำซอสออกมาได้ดีมาก
I heard you you will have the event matching in Kazakhstan, right? Can you tell me about the details?
We are organizing a B two B matching. Uh, it's about food and uh, food supplement products.
For example, what kind of food?
Food, we accept every kind of food, food and beverage, or everything that produced in Thailand. This is must be the number one rule, is produced in Thailand. Our event uh, will be in uh, coming September, from seventeenth to twenty-first September. The business matching will be on the eighteenth September.
We are inviting the producers from Thailand uh, to meet the distributors and importers from Kazakhstan and Central Asia. Now my main priority is introduce with the Kazakh business people first, yes. Because uh, during the COVID, we had a lot of requests from Kazakhstan that they would like to uh, link or request or work with the uh, manufacturers or factories, producers from Thailand direct. So that's what is uh, let us bring to create this event. So that is the main reason we start to, okay, we cannot help for everyone. Okay, this one is friend, that one is connection, but I cannot help all the time. So what we have to do is, Pining suggests me, make it officially, just create the event. So that's how I come with the organizing B two B matching that uh, coming this September. I always look at Kazakhstan, not just like one country to go to do the business. I always say for everyone, don't focus on the local people only, on the local consumption. Focus on the neighborhood countries as well. Look at the Kazakhstan like a distribution center, right? Go to make and open your production there. It's much easier cost for you and it's less cost and you can get a lot of countries. Like only Kazakhstan is nineteen million, whole Central Asia is seventy-seven million, almost like a Thai, whole Thailand, right? And if you talk about the neighborhood countries like a Caspian countries, east part of the Europe, west part of the China, that Thailand don't much uh, connected, and uh, all the Eurasian Economic Union countries is gonna be five hundred million consumers.
นี่คืองานที่ครั้งเดียวได้ครบ ครบก็คือว่าใน สิบเก้าอ่าสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยาเนี้ยวันที่ สิบแปด เรา matching ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ยท่านทูตหอการค้าท่านเชิญตัวจริงที่เป็น distributor ที่เป็นอ่าเป็น channel ที่นู่นนะครับ แล้วก็เป็น modern trade มา แล้วก็มีสมาคมนักธุรกิจอัลมาตี้ที่เชิญคนมาให้ละ แล้วเราก็ได้ enquiry จากเขามาว่าแต่ละบริษัทต้องการอะไรบ้าง งานไม่มีงาน matching ที่ที่จัดแล้วจะมีแบบมีองค์กรมาเชิญแขกให้แบบนี้นะครับ คือนึกว่าไปเที่ยวแล้วได้ connection นี่ก็คุ้มละ ในงานนี้วันแรกเราจะมาเรามา matching แล้วช่วงเย็นเรามี networking ให้ด้วย ช่วงที่ networking เรามีล่ามให้ด้วยหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์พาไปแล้วคุยแล้วสำเนียงฟังไม่รู้เรื่อง เรามีล่ามให้นะครับ ช่วง networking ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็มีมีอีก session หนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาทางนู้นกับเราสนใจที่จะค้าขายกันยังได้มีเวลาคุยกัน personally ต่อ ส่วนวันที่สองเนี่ยเราพาไปพบกับ Kazakh Invest เหมือน บี โอ ไอ บ้านเรานะครับไปฟัง incentive ว่าถ้าคุณค้าแล้วเนี่ยคุณอยากไป assembly ที่นู่นมี incentive อะไรบ้าง คุณอยากไปใช้ raw mat ที่นู่นแล้วประกอบแล้วก็ขายประเทศรอบๆ มี benefit อะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะฮะก็คือค่าขนส่งค่าเครื่องจักรตีราคาไปเนี่ยรวมถึงค่าจ้างงานเนี่ยรวมเอามาเคลมเพื่อได้ free tax ได้ด้วย วันที่สามเนี่ยพาไปทัวร์สำรวจตลาด เราจะพาไปดู modern trade ครบเลย ดู local modern trade ดู convenience store ไปดูว่าคนที่นู่นเขาบริโภคอะไร มีอะไรที่ขาดอยู่แล้วยังต้องการจากบ้านเราบ้าง เราจะได้ไปเปิดหูเปิดตา มองได้สองแบบนะฮะ มองว่าไปแล้วได้ธุรกิจเรามั่นใจว่าได้แน่ๆ ในสินค้าหมวดอาหารและสินค้าหมวดที่ต้องการจะเข้าห้าง เพิ่มเติมคือเรามี request มากเลย พวกสินค้าพวกคอลลาเจน สินค้าที่เป็นพวก supplement แล้วก็พวก cosmetic มี request มาว่าอยากได้ผู้ประกอบการไทยมาก เรามั่นใจว่าไปเนี่ยคุณไม่เสียเที่ยว หรือคุณนึกว่าไปเปิดหูเปิดตาแล้วได้โอกาสอย่างอื่นไม่ได้ network กับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ไปด้วยกันก็ได้ครับ
จากที่ได้ฟังพี่หนึ่งกับอาเซลเนี่ยก็อย่างที่เห็นเขาบอกเลยว่าแบบเฮ้ยบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่ไปสนใจตลาดที่มีการแข่งขันสูง เพราะอะไรเพราะเราคุ้นเคย แต่เรามักจะละเลยตลาดที่มันมี demand แต่ยังไม่ค่อยมีผู้เล่นไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จทำให้เราเห็นผมว่าการทำธุรกิจปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน เรามักจะทำในสิ่งที่มีคนเคยทำและพิสูจน์มาให้เห็นแล้วว่ามันมันง่ายมันประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนเมื่อเราไม่ใช่ first mover เราเป็น follower เราทำตามเขาเราก็มีแค่โอกาสแบ่งส่วนตลาดจากเขา ถ้าเราทำดีกว่าถึงจะมีโอกาสชนะเขาแต่แน่นอนตลาดที่มีการแข่งขันสูงอย่างธุรกิจอาหารในบ้านเราเนี่ยมันไม่มีทางเป็นคนที่ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะบริษัทใหญ่ๆเขาก็ปรับตัวตลอดการที่เรามาฟังตลาด Kazakhstan เนี่ยมันก็คงเปรียบกับการทำธุรกิจในบ้านเราแหละประเทศอะไรวะใครจะมาซื้อวะโอกาสยากหรือเปล่าวะแน่นอนมันไม่มีอะไรง่ายในการทำธุรกิจแต่ถ้ามันยากแล้วมีโอกาสเติบโตและเป็นเจ้าตลาดจะดีกว่าไหมกับทำธุรกิจที่มันยากและมีโอกาสแค่อยู่รอดฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนเปิดใจสำหรับความรู้อะไรใหม่ๆนะวันนี้ที่คนฟังคลิปไปแล้วดูจนจบคลิปนะอาจจะไม่เกี่ยวกับธุรกิจเราเลยก็ได้แต่อย่างน้อยวันนี้เราจะมีความรู้มากขึ้นแล้วว่ามันยังมีประเทศที่มีโอกาสเจริญเติบโตอยู่มันยังมีประเทศที่เขาให้ค่าอาหารไทยอยู่และถ้าเกิดเราคิดว่าเราตั้งใจอยากจะไปเที่ยวปลายปีอยู่แล้วและเราอยากได้ connection ทางด้านผู้ประกอบการในเมืองไทยระดับประเทศที่ยอดขายเป็นพันล้านนี่คือโอกาสเดียวผมมองว่ามีไม่กี่ครั้งหรอกที่เราจะไปเที่ยวและได้ความรู้และได้ธุรกิจด้วยจะบอกว่าทริปเนี้ยผมไปด้วยนะครับฉะนั้นใครอยากมารู้จักใครอยากมาพูดคุยใครอยากมา hang out กันก็มาเจอกันกับทริปนี้ได้ครับถ้าใครสนใจทริปการไป Kazakhstan นี้วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยาก็ใกล้แล้วแหละเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Google Form ไว้ก็กรอกข้อมูลความสนใจลงไปต่อให้ยังยังไม่รู้ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงทักเข้าไปพูดคุยก่อนก็ได้หรือถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรถือว่าคลิปนี้ก็มาฟังความรู้กันแล้วก็หลังจากนี้เวลาเราจะไปเจอเนื้อหาอะไรดีๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนในช่องผมจะพยายามทำคอนเทนต์มาโดยไม่ได้แคร์ยอดวิวแต่เราคิดว่าถ้าวันนี้มีคนดูไม่กี่พันแต่ถ้าเขาได้ประโยชน์แต่เขาเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจได้ผมว่าคลิปนี้ก็คุ้มแล้วฉะนั้นก็อย่าลืมฝากติดตามถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยใครดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด sub ก็รบกวนกด sub ด้วยเราวิ่งมาถึง สองแสน sub แล้วแต่เราก็อยากจะไปถึง สามแสน อยากไปถึง สี่แสน กับเขาบ้างนะครับส่วน อี พี หน้าจะมาเจอกับเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกัน